เอากอไก่ใหม่ กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
อยู่ในเล้า
ขอขวด
ของเรา
คอควายนี่
เข้านา
คอคน
คอคน
คอละคัง
ข้างขวา
งองู
ใจกล้า
จอจาน
ใจดี
ชอชิงไปไหน
ยัง
ชอชิงนู่นนู่นชอชิง
เธอช้างวิ่งหนี
ชอช้าง
ดีก็จะ
ซอโซ่
ซอโซ่
ซอโซ่อะไรล่ะ
นี่ไงซอโซ่เดี๋ยวซอโซ่ซอโซ่ลายี
เออ ชอกระเชอ
คู่กัน
นี่
เจ้าหญิงโสภา
กระเชอ
ซอโซ่
คู่กัน
คู่กัน
ยอผู้หญิง
ยอหญิง
โสภา
โสภา
ดอชดา
ดอชดา
ชดาอะไร
ชดา
สวมฟัน ตอบักตัก
ขวนหัน
เออ ถอฐาน
ข้าวว่าลอง
ทอนางมนโท
หน้าขาว
ทอผู้เท่า
อ่อนจ้อง
นอเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
ข้าวพิม
ตอเต่า
ใจดี
ตอเต่าหลังตุง
ตุงเราตุง
ถอถุง
แบกถุง
แบก
ขอน
ทอทหาร
อดทน
ทอธง คนนิยม นอหนู
ตากไข่
บอใบไม้
ผ้าขน
ปอปลา ผอพึ่ง
เท้าละ
ฝอฝา
เออ
พอพานวางตั้ง พอฟัน
สะอาดจัง
พอสำเภา กลางใบ มอม้า
ครึ่งข้าง
ยอยักษ์
เขี้ยวใหญ่
รอเรือ
หายไป
ลอลิง
หายไป
ไต่ลาว วอแหวน
ลองลา
สอสารา
ขาว
เงียบเหงา
เรียบเหงา
สอฤาษี
หนวดยาว
สอเสือ
ทำโล
ดาวคะนอง หอหีบ
หู
ใส่ผ้า
สายผ้า
รอจุลา
แต่จุลา
ผ้าพยอง
ผ้าหยอง
ออ่างเนืองนอง หอนกฮูก
ตาโต